ร้อนไหม
น่ากินมากเลย
ร้อนนั่นน่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
โอ้ขี้ ไม่รู้ กินดูก่อนอร่อยไหมเอาให้หมดสิอยากอยากเออดูทำหน้า หวาน
อร่อยมากครับ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอยนะคะจะมาทำเมนูวันหยุดให้กับพนักงานที่ฟาร์มของเรากันนะคะ หลายๆคนก็อาจจะติดตามจากทางเพจทาง TikTok ของเราแล้วเนาะว่าเรากำลังปรับปรุงฟาร์มกันอยู่ วันนี้จอยเลยก็อยากจะมาทำเมนูดีๆให้กับพนักงานที่ฟาร์มนะ ไม่รู้ทานได้หรือไม่ได้ยังไงต้องติดตามดูกันแล้วแหละ เมนูวันนี้นะคะก็คือเครมบรูเล่นะคะ เครมบรูเล่ที่ไม่รู้จะใช่เครมบรูเล่หรือเปล่านะ เพราะว่าหม้ออบของเราก็มีไฟถึง สองร้อย องศา อันที่เผาเผาหน้าก็ไม่มี ไม่รู้จะรอดไม่รอดหรือยังไง เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็จะมีไข่นะคะ มีน้ำตาลค่ะ มีวิปปิ้งครีม แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะคะ เป็นวัตถุดิบง่ายๆ แต่จะรอดไหมก็ต้องลุ้นกันแล้วแหละ มามาดูวิธีการทำของจอยกันเลยนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่จากที่ฟาร์มของเราเลยนะ ใครที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นแม่ไข่ไก่ฟักไข่ออกมานะคะ จอยจะใช้ไข่จากที่ฟาร์มนะคะ จอยก็จะทำแบบยังไงดี เคาะยังไงดี โอ๊ย จะรอดไหม เราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อนนะ เออ เครมโมเล่แบบเค็มๆเนาะ โอ้ นี่แยกไข่แยกไข่
ไป วางไหนดีวางนี้ได้ไหมวางได้แหละ โอ้สวยเนี่ยไข่ไก่จากที่ฟาร์มไข่ออกมาได้แบบ อุ้ยทุกคนจะกินได้ไหมเนี่ย ทุกคนจะกินได้ เชฟจำเป็นนะคะเชฟจำเป็น เออ ไข่ไก่ขาวไข่เอ้ยไข่ขาวนี่เอาไปมาร์กหน้าได้ไหมเนี่ยคิดว่าน่าจะได้
นี่เราก็จะแยกไข่ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลไปตีกับไข่แดงเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่น้ำตาลกันนะคะ ย้ำนะคะ นี่คือสูตรของจอยที่แบบ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะได้ทิ้งหรือว่าจะได้กิน จอยใส่ไข่ไก่ไปหกฟองนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวน้ำตาลจะจะใส่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวดูก่อน โอเค จอยใส่ไปประมาณแปดสิบกรัมนะคะสำหรับน้ำตาลเนาะแล้วก็จะมาตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันเลยค่ะ
ตีไปให้ละลาย
มาเดี๋ยวจอยจะนำวิปปิ้งครีมนะคะมาชั่งประมาณใช้ประมาณสอง สี่ร้อยกรัมแล้วก็จะไปตุ๋นในหม้อนะคะพอดีว่าจอยทำสองสูตรเนาะเลยต้องใช้สี่ร้อยกรัม
สามหก สี่สิบสาม หกสิบเก้า
โอเค อีกนิดนึง
ยังไม่ถึงอีกหนึ่ง
<laughs> อีกนึงเหรอ โอเคค่ะทุกคน ครบแล้วสี่ร้อยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรกินได้เหมือนกัน ตากล้องบอกว่ากูไม่กินคนหนึ่งละ <laughs> กูคนหนึ่งแหละที่ไม่กิน อ่าจะใช้ไปตุ๋นให้มันร้อนๆเนาะ ไม่อยากให้มันโดนน้ำโดยตรง ไม่อยากให้โดนไฟโดยตรงไม่ใช่โดนน้ำโดยตรง เอาให้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปผสมกับไข่ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะให้มันร้อนๆก่อนแล้วไปผสมกับไข่เนาะมาเดี๋ยวเราจะมาเทวิปครีมที่เราตุ๋นเมื่อกี้นะคะผสมลงไปกับไข่แล้วก็น้ำตาลเนาะ เออได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า
แต่ว่าได้
แปลว่าได้โอเคตากล้อง ให้กำลังใจกันสุดๆ เดี๋ยวเราจะมาใส่กลิ่นวานิลากันต่อนะคะ นี่เดี๋ยวจะใส่กลิ่นวานิลากันนะ ทุกคนก็คือมายืนมองรอกินนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาเนาะเดี๋ยวเราจะไป ทำการกรองก่อนนะคะแล้วก็มาใส่แป้นพิมพ์เนาะ ครีมของเรา นี่นะคะทุกคนกรองแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะไม่รู้กินได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาใส่แป้นพิมพ์แล้วก็เข้าเตาอบกันนะคะ กินได้แหละ กินได้แหละ ตากล้องว่ากินได้ไหม
หน้าตาน่ากินนะสวยเลย
โอ้น่าจะเหลวไปไหมเนี่ย
น่าจะเหลวเนี่ย ไปตั้งทีนะเคาะก่อนป๊อกป๊อกป๊อกเอาเข้าได้ตัวนี้ อืม อืม อันนี้น้อยเติม อืมได้ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเข้าเตาอบกันนะ นี่
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาเข้าเตาอบกันนะไม่รู้รอดไม่รอดเนาะทุกคนดูดูไฟนะมันให้ใช้แค่สองร้อยองศา โอ้ยได้ถ้วยเดียวเหรอหรือยังไงก่อน เบียดเบียนหน่อยสักถ้วยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะเข้าเตาอบกันนะคะ อืม ไป สักสิบห้านาทีก่อน
One hour later.
ทุกคนคะ อบอยู่นานมากว่าทำไมน้องไม่สุก เราไม่ได้เสียบปลั๊กโอ้โห รอนานมากเลย เดี๋ยวเรามารอกันใหม่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามารอชมใหม่ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ นี่ อย่างนี้นะคะ คืออบแล้วเป็นเสียงอย่างนี้ เมื่อกี้เป็นเสียงแต่แต๊ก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 เราคิดว่ามันอบอยู่ ฮึบ แท้เดนไม่เหมือนคิมโบเล่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาโรยน้ำตาลกันเนาะ แล้วก็ลองอบอีกรอบนึงนะ เราต้องอบเพราะว่าเราไม่มีที่ burn ไฟ ก็ burn วันนี้ก็เหมือนกินไข่อบนะคะ <laughs> ใช่ไหมตากล้องตากล้องอยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ
หน้าตาน่ากิน
โอ้
มือเหล็ก
มือเหล็กค่ะ ตายแล้วฉัน เชฟต้องไม่กลัวความร้อน อยากได้ที่ burn ไฟอ่ะจริงๆแล้วนะ ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหม
แต่ก็นึกไม่ออก ใครที่เคยกินปูเล่เขาก็จะนึกภาพออกเนาะว่าต้องใช้ที่ burn ไฟ อืม เราจะเข้าอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันไม่ไหม้ง่าย อืมนี่ก่อนแล้วกันไปค่ะ
ไอาย ชิมขนมที่พี่ทำสิ กินได้หรือเปล่า
ลองนะคะ
ร้อน ร้อนแล้ว ร้อนนะ ร้อนไหม ไข่
อืมอร่อยนะ อร่อยอยู่
<laughs> อร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ย
อร่อย
<coughs> โอเค ผ่านเนาะ
โอเคค่ะไปดูอีกคนด้วยกัน
ใครดี ใครเป็นผู้โชคดี มา พอดีร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนไหม ไม่ร้อนหรอ
อืม
ร้อน <laughs> ก็กลัวร้อนไง ร้อน ลิ้นพองนะ
อืม
หวานไหม หวาน อร่อยไหม
หวาน อร่อยมากเลย
โอ้โหขี้ พนักงานขี้ดีขี้โม้ไปจริงๆเลยนะ อันนี้มันแบบ สูตรที่แบบไม่ใช่สูตรนะ สูตรมั่วนะเนี่ย อร่อยเหรอ
จริงๆอร่อย
ช่างของเรากำลังจะเดินมาแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ช่างของเรากินก่อนนะ ช่างประจำฟาร์มนะ อร่อยสุดๆ
ครับขอบคุณครั
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บ
อร่อยหรือเปล่า กินของหวานหรือเปล่า แต่ทำหน้าแบบ
อร่อยมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็คือความสุขของเด็กๆที่ฟาร์มเรานะคะ โอ๊ย พี่กูลทำอะไรอยู่ อะไรนะ
ทำคอนโซลอยู่
โอ้ขยันทำงาน เดี๋ยวมีรางวัลให้ ชิมก่อน
อะไรอ่ะ
มันคือเคมโบเล่ที่ไม่ใช่เคมโบเล่
อยากกินมากเลย
ร้อนนั่นน่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม จริงปะเนี่ย
จริง
เอาไหมให้หมดเลย
ไม่เป็นไร
นะ <laughs> โอ้ไม่เป็นไรแสดงว่าไม่อร่อย
อ่ะกินข้าวมาเพิ่งกินข้าวมา
อ๋อเพิ่งกินข้าวมา อร่อยเนาะ
อร่อยหวานมากเลย
เออ อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
<laughs> โอเค โอเคค่ะ
ให้สองนิ้วเลย
อืมให้สองนิ้วเลยทำไมอย่างนี้ได้นะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเมนู special ของพนักงานของเรานะ คือเมนูเคมเบอเล่ที่ไม่ใช่เคมเบอเล่นะคะ แต่ก็อร่อยทุกคนนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงเหรอ
จริงจริงจริง
เมนูต่อไปนะคะจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ